ดีค่ะเพื่อนๆพวกเรา
สวัสดีค่ะ
วง
วงปี้ค่ะ
ปี้ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมา cover เพลง
กะทันหัน
ของ Project Love Pill 2 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
และสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้ก็คือ
กวานพะเยา
กวานพะเยานะคะ
เราอยู่ตรงหน้าพ่อขุน
หน้าพ่อขุนงำเมืองค่ะและตรงข้ามกับพ่อขุนนะคะก็คือหมุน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 
นี่ พ่อขุนงำเมือง ไปไม่ทัน
กวานพะเยา
ไปไม่ทัน
อยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วพ่อขุนงำเมืองนะคะ เป็นผู้ปกครองเมืองพะเยาค่ะ และเป็นพระสหายของพ่อขุนเมงรายนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วอย่างเดียวนะคะเอาละค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปดูพวกเรา cover เพลงกระทันหันสไตล์วงปี้นะคะ
ฟังให้จบนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้ไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอใช่หรือเปล่า ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ทันคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายคนนั้นจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ในใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักกันสักที บอกตรงๆตั้งแต่วัน ที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันไว้ยังไงเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ทันคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ จบแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
อ้าว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พวกเราวง
สวัสดีนะ
ปี
ปี้
วง
ปี้ภาคเหนือแปลว่า
พี่สาว
สาว พวกเราคือวง
ปี้
พี่ค่ะ
ปี้ค่ะปี
ปี้ปี้ปี้
ปี้ปี้ปี้ไม่ใช่ปี้ไงนะคะ
้
แต่เป็นวง
ปี้
ปี้
ปี้ปี้สาวครับ
มันใช่แล้วคือปี้นั่นแหละ
ปี้สาวครับ
สวัสดีครับปี้ครับ
ดีครับปี้ครับ
จำน้องใจคนนี้ได้ก่อ
จำน้องชายคนนี้ได้ก่อ
จำได้บ่ได้ก็บอก
จำได้บ่ได้ก็บอก
บอก
มา
มา
ลาลา
หึ
โปเตโตโอโอโอ
โอ้โอ
อ้ออ้ออ้อ
บาย